วันดีวันงาม
โอ้หอมแก้มพอเลิศเลยขอบคุณหลายๆเขาว่าให้หนูขึ้นรถน้ำโอ้ออกรถไม่หนูขี่นี่ <laughs> โอ้สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องฟังปีใหม่นะคะ โอ้โห
แม่ว่าตื่นเต้นค่ะ
โอ้แม่ว่อนล่องก่อนลูกเลยแม่นวันนี่
แม่ลองก่อนลูกเลย
โอ้โนคักอีหลีแม่เพิ่น
ดีใจหลายดีใจหลาย
สำรวจนะคะ นี่สำรวจสำรวจ
ช่วงล่างมันก็เป็นเหล็กหมดเลย
ซีโอซีโอตรวจตรวจความเรียบร้อยค่ะ ว่าผ่านบ่บ่ได้ไปในเขาเด้ ก่อนจะดูคลิปขอหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะคะ
ว่าอย่าฝ่ามาแม่เอ้ยพี่ปี
เอาลงมาลงมาพี่ปีสิล่องขึ้นรถไหมเขาแล้ว สิเป็นจังไดพี่ปีสิกล้าขึ้นบ่
แม่ชิลงก่อนให้ลูกขึ้นเทนึงบัดนี้
น้องดาวก็สิขึ้นคือกัน
กว้างนะ
เอามามาลองเบิงเอาลองก่อนเจ้าของเขาเลยเสิร์ฟเสิร์ฟแซมเปียนก่อนหมู
เลยด่าเติบเลยปีใหม่พูนไปทางพูนลูก
พูนพูนพูนรถงามๆเขาพูนลูกกล้าขึ้นบ่ค่อยๆค่อยๆขึ้นลูกค่อยๆ
แม่คือเป็นยาสัตว์หันหน้าไปพูนแม่
<laughs> เป็นหยังคือหันข้างขึ้น
สิหันหลังคืนนอบัด
รถงามมาบ่กล้าขึ้น
เอาขึ้นขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ของเจ้าของขึ้นบ่
ขึ้นรถเจ้าของขึ้น
เอาลูกขึ้นของไม่ของไม่ตัว
ขึ้นก่อนเลยเลยลูกเลย
ค่อยค่อย
เออไปค่อยๆ
ไปไปน้ำพ่อเอาเอาสิหมุนดากให้โอ้ขึ้นไล่นั่น
เอ้ยขึ้น
ไป เออโอ้ได้ขึ้นรถงามเขาแล้ว
เป็นเปิ้นบดีเบิ่งเปิ้น
sample sample ให้เขาเลย
ได้หอดขาเต้นเนาะ นายขึ้นไปถึงรถเขาไปบัดนี้
เมื่อดะ
ได้หอดขาเต้นเนาะ
เออไปใจประเต็น
เอาเอาขึ้นแล้วก็สิเฝ้าลงไม่แต่ยืนดนๆก่อน
อย่าเฝ้าลงอย่าเฝ้าลง
เอา
เออ
เนาะ
เออ
ขึ้นเบิ่งขนาดรถใหญ่ๆเนี่ย
ถูกสมไม่ใช่ทิศคืออยากได้แห้งเนาะโอ้
โอ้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 
ลงบ่ได้ลง
ถอยไปเบ้อลูกโอ้โอ้โอ้ขาเงาขาเงาเอาเอาเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
ถอยถอยลูกถอยถอยถอย
เอาลองดูลองดู โอ้
หัวซักนะเอาไว้
ย
ลงลงลัดทางลงทางลัดโอ้ลงลัดทางพุ่นน่ะลงทางลัดโต๊ะเขามีเห็นให้ลงบ่ลงเนาะ
กำลังใจกะหลายหลายเนาะน้องมีตังกะมา
ปีใหม่แซมเปิลก่อน
ขึ้นก่อนปีใหม่ขึ้นก่อน
ขึ้นหกโต๊ะกับบ่เต็มเนาะรถคันนี้กว้างแห้ง
ห่วงน้ำ
ค่อยๆลูกค่อยๆ
ลูกถอย
ค่อยๆค่อยๆเออยังสั่นล่ะเออโอ้เก่ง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 เยี่ยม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 
จะบ่ได้เอาหยังคำไว้นะสิโล
บ่ได้หนุนล้อบ่
หนุนรอในแม่ยายมันไหล บางทีเบรกเออเบรกมือบ่ค่อยไม่มั่นใจแล้วต้องเอาไม้ เยอะ
นี่ลอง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 ก่อนน้องดาวนะครับ
นายเลิน เข็นสมบังเสร็จลงไปนั่นเด้อ
เอาเอาเอา สิอึแล้วอย่าอย่าให้ยางเด้อสิอึแล้วนั่น
อันนี้เงินนี่วัดที่นี่คือบ่คือติดคุกดอก
อย่า
แม่นเงินที่ดีบ่คือติดคุกดอก
เดี๋ยวแม่สัมภาษณ์พ่อเรียนหน่อยดีใจไหมครับ
โอ้เขาบ่กล้ามาขาวดอกจังไดกับต้องปานนี้ประนอมกันอยู่แล้วล่ะ
โอ้ดีใจครับดีใจ
ได้เว้ากันได้อยู่ดอก
ว่าไงปีใหม่ แก๊งเด็กแก๊งก็ต้องดีใจด้วยครับพ่อ ฮะ ฮะ
โอ้ยอยากได้แห้ง
ได้ไหมเสียบเสียบนี่ขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้บุ้
นายเลิน
ย
มาเล็กเขามาตรฐานดี
ตามราคาเงินป้า เงินหาหมื่นเนาะไปว่างเขาเดี๋ยวส่งงวดเอา
เออพอเลื่อนบอกบอกกูตะกับระเบิดค่ะ
ข้างล่างกับเล็กหมดเลย
เล็ก
บอกข้างล่างกับเล็กหมดเลย
เล็ก
ข้างล่างนี่กับเล็ก
เขาก็ยังเป็น คันอื่นเป็นใหม่มาได้
เออเขา
มันของใหม่อะไรก็ดีหมดแหละ
คิวซี่เขาตรวจแล้วผุนเขามาพานมาพานผุนคิวซี่เสียเขาเขาตรวจแล้ว
เจเสียขาวตรวจก่อนแล้ว
ตรวจแล้วเจตรวจงานแล้ว
เจ๊เจ๊เสื้อขาวขึ้นรถบ่ค่อยปานใดบาท
<laughs>
รถมันสูงกว่าคน
พูดแต่พ่อใหญ่เสียสีม่วงนี่จะแม่น
พุ่น โอ้เราสำรวจให้แล้ว
เออเสียสีม่วงหูซื้อว่าสิอยากได้แห้งได้นี่
ตาตื่นเต้นกว่าเจ้าของรถ
อุ้ย หลายคักมาให้กำลังใจ
ใช่ลูก
โอ้ยลูบค่ำลูบค่ำอยู่เนาะ เอาซาเอาซาเสียมิ่งล่อแล้ว
มันออกได้อยู่แล้ว
เป็นจังได้ละขึ้นรถเขามวนบ่ ไม่อู้เขาหาหน่องข้าวเดียวแม่ ได้ไล่เลย ตกทอได้ อุ้ยตูดเป็นหยังนี่
ไหน
นี่
ครับ
นี่นี่ นี่แม่งยังขูดเอา
มีไม้หรือเปล่า อาจารย์ก็เลยใจสวย ลองขึ้นก่อนเจ้าของรถเขาอีก
<laughs>
วันนี้ไอ้ปีใหม่ลองลองขึ้นก่อนน้องดาว ดาวคง
มวนบ่ลูกขึ้นรถใหม่เขา คือสิมวนเนาะขึ้นรถใหม่เขานี่เออปุ่นเจ้าของเขาถ่าอยู่ปุ่นบ่ทันได้ลองขึ้นเจ้าของบ่ทันได้ขึ้น โอ้ ตกอันนั้นได้สิเหยียบมันไหม บ่อน้ำพี่เดือนน่ะไหม
เอาแล้วน้องปีใหม่ดีใจไหมครับน้องดาวได้รถ ดีใจไหมครับ
ดีใจกับน้องดาวค่ะ เด็กแก่งเฮาก็สิได้ขึ้นน้ำกัน
ดีใจครับได้ขึ้นที่ได้ขึ้นรถครับ น้องดาวครับ
อุ้ยสระน้ำเขาตินั่นมันมีน้ำบ่ อีหนูสิไปไส หืม
เอ๊ะ
น้องดาวซักไล่ให้เต็มเลยผุนแม่นบ่ <laughs> คักอีหลี สิถูต้นไม้ละวะกันเอา
ต้นใหม่
กันกันกัน
สงสัย ไอ้หะเล็กในขอกน้องดาว
ถอยถอยมาสิไปไสเห็นเห็นสับปะรดน้องเลยนั่น สับปะรดน้องมิ่ง
อยู่ในขอกน้องดาว
แมน ดักขาดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ตูดตูดขาดตูดถลอก สิไปไส เออ
มามา
มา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  ไปไปไปขึ้นอีกรอบเบิ้ง
อาหารหมดแล้วอาหารหมดแล้ว
นั่นเห็นบ่พุ่น พุ่น
เดี๋ยวไปเอาเสบียงก่อนเสบียงก่อน
เจ้าของเพิ่นน่ะบ่ขึ้นสิเอารถเขาอูได้
มา
ไปขึ้นไปขึ้นซ้ำเพิ่นให้ขึ้น จะลองของใหม่ก่อนเจ้าของเพิ่นเลย เอาลองอีกจักเทียเบิ้งเสิร์ฟเสิร์ฟเบิ้ง อ้าวค่อยค่อยค่อยโอ้ เก่ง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  เก่งแล้วเก่งแล้ว มักแล้วมักแล้วถือใจแล้วบัดนี้
ขึ้นมารถตัวเองเลย
หาจองไว้เด้อแบบนี้นี่
<laughs>
หกล้อสิขึ้นบ่บาดนี้สิมาขึ้นแต่สิบล้อได้บัด
จักแล้วโอ้หูมองแล้วบัดนี้สิลงแล้ว
บัดนี้สิให้พ่อเสมหาคันใหม่นี่วะ
<laughs> เจิมเจิมเจิมรถให้เพิ่นเอ้ยเพิ่นคำคำคุ้นคุ้นมันมัน ลำลำเรื่อยๆเออคำคำคุ้นคุ้น บ่แม่นนะสิได้ขึ้นคันนี้บ่ไปลอยกระทงมืออื่น
ลองลองไหมครับคุณแม่
ค่อยลูกค่อย ค่อย ค่อยเออ โอ้เก่ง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 ไปบอกให้น้องดาวฟังเบิ่งบัดนี้ม่วนบ่ได้ขึ้นรถเขาอ่ะ ไปบอกเจ้าของรถเบิ่งม่วนบ่ได้ขึ้นรถเขา
ใครแน่ใครแห้งแล้วเนาะขึ้นม้วนน้ำบ่มีกระดิก
วันนี้มาดู
เฝ้าเอาเด้อสิไปเอาก่อนได้
เอาเอาเอาวันที่หนึ่งก่อน
โอ้เอาเอา เออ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 
รอวันที่หนึ่งก่อน
โอ้ย
ค่ำละกะค่ำอยู่นี่
รอตะวันที่หนึ่งแต่นอ อู้ถังน้ำมันแม่สุดยอดเลย
เติมกี่พันนี่คุณตาพริก ถังน้ำมันเติมกี่พันมันถึงจะเต็ม
<laughs>
หลายตี หลายพัน
โน
ห้าพัน
อุ่นใจเลยค่ะถังน้ำมันเต็มถังนี่ไปตกไก่เลยโบบักไก่เลยนี่ ไปไปเบิ่ง โอ้เขาให้พี่ปีเขาให้พี่ปีล่องก่อนติ ให้พี่ปีล่องก่อน
พี่ปีไปเป็นกำลังใจนะ
บอก อ่าพี่ปีไปเป็นกำลังใจให้น้องขึ้นรถเบิ้ง
เออ
ไปยืนเป็น
แม่มาลุ้นกัน
กองเชียร์
ผมว่าของดาวนี่
เฮ้ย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 ที่เฝ้าไปน้ำหนองเฮ็ดหยัง
แม่แม่ ไหลล่างแล้ว
องคลักษ์กะหลายหลายๆมานำ เอามาดูมาดูหมูดาวกันนะคะ จะเป็นยังไง พี่ปียืนให้กำลังใจเออพี่ปีไปยืนให้กำลังใจน้อง ใส่
น้องดาวบ่กล้าขึ้นเด้อค่ะน้องดาว
ปีใหม่น้ำนาเนี่ย หานคืนบ่
เอา
หาคืนลูก เออ
มามีคุณตาพี่ขึ้นเป็นเพื่อนอยู่ลูกไปขึ้นไป
มาขึ้นไปลูก
เห็นพี่ปีตั้งแล้วบ่ขึ้นบัดนี้
เอา พี่ปีให้กำลังใจนี่แม่เอาขึ้นขึ้นฮึบฮึบเออฮึบ เอาฮึบเออฮึบ
ขึ้นเลย ให้ไอ้นั่นขึ้นก่อน
ให้น้องขึ้นก่อน
ไม่ไม่ขึ้นเป็นหมูก่อนไหมขึ้นน้ำหนา
ใส่เอาพี่ปีไปไปขึ้นให้น้องเบิ้งเบิ้ง สิขึ้นบ่น้อน้องอยู่นี่นี่
บ่ขึ้นคือกันหั่นล่ะ
น้องอยู่นี่สิขึ้นบ่ ค่อยลูกค่อยขึ้นให้น้องเบิ้งเบิ้งเออ โอ้
มาคอยนะแม่
ไปน้องดาวขึ้นไปพี่ปีไปเรา
ดาวขึ้นไป
พี่ปีเข้าไปข้างในลูก
เรามาลุ้นกันว่าพระเอกของเราจะกล้าขึ้นไหม
กล้าขึ้นบ่เน่น เออไป
ไปไปแม่ยืนเป็นหมู่ไป
โอ้ยตื่นรถใหม่ติ ไปแล้วรุ่นพี่กับน้อง
อย่าพากันวิ่งบนรถนะคะ
<laughs> โอ้
ปีใหม่มันสูงเลยตัวนี้
พี่ปีขออย่างเดียวเลยคุณตามีหลายปันไดโอ้ด่าหอมแก้มพร้อม <laughs> อาสิบอกขอบคุณค่ะคุณตาค่ะสิว่า
ขึ้นไปสองเชือกนะคะ
ย่างเล่นทั้งรถได้เสยเนาะ เดินเล่นบนรถเฉยเลยค่ะโอ้โห
กว้างนี่
ย่างเป็นจงกรมเลยบัดนี้สองพี่น้อง
ต้องเอาผ้าเต้นโชว์ผ้าเต้นนะ เอาผ้าเต้นขึ้นข้างบนไหม
<laughs>
หนัก
เออเก่งมากเก่งมาก
เต้นเก่ง
ค่ะเราสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe ช่องพังปีใหม่เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เออ ให้เงินไหลกองทองไหลมาบัดนี้ลำลำรวยๆเฮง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 
ลำด้วย
อ่า
วันดีวันดีวันงาม
โอ้หอมแก้มพอเลิศเลยขอบคุณหลายๆเขาว่าให้หนูขึ้นรถน้ำโอ้ออกรถไม่หนูขี่นี่ <laughs> โอ้ พูดอ่ะ ขอบคุณค่ะเขาว่า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ